ขาวขาวสูง โอ้สเปคผมเลยพี่ ผมผมเคยไปแถวนั้นนะนะ รู้แต่ว่าแต่ผมไม่เห็นยังมีเห็นอย่างนี้ที่พี่ว่าเลย อ๋อต้องเข้าไปในซอยโอ้ผมก็ไม่รู้ ไปนี่แหละก็ไปซื้อของของแถวนั้นมีผลไม้ผลไม้สดๆขายอยู่ไงผมไปซื้อแถวนั้นนะครับโอเคเพราะนั้นเราต้องทบทวนว่าถ้ามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะทำธุรกิจอะไรในเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อได้เสียประโยชน์ด้านภาษีก่อนนะครับโอเคเราต่อนะครับเวลาจะหมดละผมก็จะจะสองโมงครึ่งละ สรุปนะครับมีเกษตรประมงและกิจการเกี่ยวข้องอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มเครื่องหนัง อุตสาหกรรมผลิตเครื่องเรือน กิจการโลจิสติกส์ห้าธุรกิจนี้รัฐบาลให้การส่งเสริมให้เข้าไปตั้งในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ แล้วก็อ๋อนิคมและเขตอุตสาหกรรมก็ได้ด้วยนะครับพูดง่ายคือไปสร้างนิคมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสร้างคลังสินค้าก็ได้ พวกเรารู้จัก ดับเบิลยู เอช เอ ไหม Warehouse Asia เป็นบริษัทของฮ่องกงนะ ตอนนี้รู้ไหมว่าเขารุกในกรุงเทพตั้งกี่แห่งแล้วชลบุรีกรุงเทพเนี่ยนะมี Warehouse ดับเบิลยู เอช เอ เต็มไปหมดเลย แนวโน้มของการทำธุรกิจคลังสินค้าเนี่ยจะมากขึ้นนะครับ เพราะมันจะมีการสต็อกสินค้าเพื่อกระจายสินค้าไปยังจุดต่างๆของพื้นที่ต่างๆดังนั้นการรับส่งกระจายสินค้า จึงเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง ในรายงานที่ผมกำลังเสนอรัฐบาลเนี่ยผมเสนอให้จัดตั้งศูนย์รับส่งกระจายสินค้าเกษตร ยังไงข้าวปลูกเสร็จปั๊บมีรถรัฐบาลไปขนมาเลย ยางพาราปลูกเสร็จปั๊บมีคนไปขนน้ำยางมาให้เลย นี่คือสิ่งที่ผมเสนอ แต่รัฐบาลจะเอาอะนะเขาลงทุนเยอะ นะครับแต่ถ้าทำขึ้นไปแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในแง่ของการเอารถ จากที่ฟาร์มไปขนสินค้าไปส่งที่อย่างเช่นเอารถไปขนส่งสินค้าเปลือกที่ลานข้าวไปส่งโรงสีณวันนี้โรงสีคิดค่าขนส่งตันละหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้ามีรถมาช่วยตรงนี้ชาวนาก็ประหยัดเงินตันละหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ประเทศไทยมีครัวเรือนชาวปลูกชาวนาเนี่ยสามสี่ล้านครัวเรือน หนึ่งครัวเรือนปลูกข้าวได้ประมาณยี่สิบตันต่อครัวเรือนตีซะว่าครึ่งหนึ่งประมาณสิบเจ็ดล้าน สิบเจ็ดล้านคูณยี่สิบเข้าไปแล้วคูณด้วยร้อยบาทเข้าไปโดยเฉลี่ยร้อยยี่สิบเข้าไป นั่นหมายถึงว่าค่าขนส่งที่ชาวนาต้องจ่ายให้กับโรงสีปีหนึ่งสี่หมื่นล้าน ถ้าสมมติรัฐบาลสามารถประหยัดเงินค่าขนส่งตรงนี้ให้กับชาวนาทั่วประเทศได้ รัฐบาลก็จะเป็นที่รักของชาวนาทั่วประเทศ โดยที่ไม่ต้องไปประกันราคาข้าวหมื่นห้า และสิ่งที่ทำออกมานั้นเป็นรูปธรรมเลย ตั้งศูนย์กระจายสินค้าขึ้นมารับส่งกระจายสินค้าข้าวแล้วก็สามารถขยายไปถึงยางพาราขยายไปถึงผลไม้ต่างๆให้เป็นระบบการจัดการที่มีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาจัดระบบ